จีโน่ลูก เดี๋ยวจีโน่นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อกลับมาเข้าใจไหมลูก สวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่า คุณมานั่งทำอะไรที่นี่คนเดียวเหรอครับ
อ๋อ พอดีว่าฉันรู้สึกเบื่อๆค่ะ ก็เลยออกมาเดินเล่นดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยค่ะ
อ๋อ เอ่อว่าแต่ผมชื่อซันนะครับ แล้วไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
อ่า ฉันชื่อกันค่ะ
อ๋อคุณกันนี่เหรอครับ <laughs> ชื่อน่ารักจังเลยนะครับ ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าเย็นนี้คุณว่างไหมครับ
ทำไมเหรอคะ
อ๋อก็ <laughs> ผมว่าถ้าคุณว่างเนี่ยผมกะจะชวนคุณไปกินข้าวด้วยกันสักหน่อยอ่ะ เออสะดวกไหมครับ
เออฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะว่าเย็นเนี้ยฉันมีนัดแล้วอะเออไว้โอกาสหน้านะคะ ขอโทษค่ะ
อะไรวะ สาวสมัยนี้ ชอบไปกินของฟรีก็ไม่ยอมไปด้วย อะไรเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ จีโน่ลูก เป็นไงเล่นสนุกไหม เฮ้ย จีโน่ เฮ้ย เฮ้ย จีโน่หายไปไหนวะ สวยแล้วนะ หายไปไหนเนี่ย นี่ เมื่อกี้บอกให้นั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ โอ้ยจีโน่ทำไมทำกับพ่ออย่างเงี้ยลูกเฮ้ย จีโน่ เฮ้ย จีโน่หายไปไหนวะ เฮ้ยสวยแล้วไง เราจะบอกคีมว่าไงดีเนี่ย เออเอาก็เอาวะต้องโทรบอกก่อน
ฮัลโหลค่ะพี่
ฮัลโหลที่รัก จีโน่อยู่กับครีมหรือเปล่าอ่ะ
ชิโน่ออกไปกับพี่ไม่ใช่หรอ แล้วจะอยู่กับคิมได้ยังไงอ่ะ นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย
เออคือ ครีม พี่ พี่ทำจีโน่หายอ่ะ
ฮะ นี่พี่ทำจีโน่หายเหรอ นี่พี่ดูลูกยังไงของพี่เนี่ยถึงปล่อยให้ลูกหายได้
เออ คือครีมเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครีมพี่ให้ลูกนั่งอยู่ตรงนั้นดีๆอ่ะพอพี่หันไปคุยกับคนอื่นสักพัก พอหันกลับมาปุ๊บลูกก็หายปั๊บอ่ะทำไงดีอะครีม
แล้วตอนนี้พี่อยู่ไหน พี่รีบโทรแจ้งความเลย เดี๋ยวฉันจะรีบไปหาพี่
จ้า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  ตำรวจ เออ ฮัลโหลคุณตำรวจครับ
หนู หนูชื่อจีโน่ใช่ไหมครับ โอ้โหหน้าตาหล่อใช้ได้เลยนะเนี่ย หนูไม่ต้องกลัวนะ น้าไม่ทำอะไรหนูหรอก
ที่รัก เป็นยังไงบ้าง